เจริญพรสามเณรทุกรูปกล่าวต้อนรับอาจารย์ท่านพร้อมกันครับ
เมื่ออดีตนักวิทยาศาสตร์โครงการนาซาผู้บริหารสูงสุดโรงเรียนสัตยาไสดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยามาถวายความรู้ให้แก่สามเณรในหัวข้อคุณธรรมกับวิทยาศาสตร์
อาจารย์ดร. องค์ชุมสายณอยุธยา
ความเชื่อมโยงระหว่างคุณธรรมและวิทยาศาสตร์จะเป็นอย่างไร
อดีตมหาวิทยาลัย ท่านดำรงตำแหน่ง
ร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกับน้องๆสามเณรกันเลยครับ
รองเลขาธิการพรรค ไทยการเมืองไทย ปัจจุบันท่านเป็น
การศึกษาวิทยาศาสตร์
โรงเรียนศาสยาศัย
คือการศึกษาสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา
และปฏิรูป ซึ่งได้
การกระตุ้นให้เหล่าสามเณรทั้ง9รูป
ความ
หันมาใส่ใจเรื่องรอบตัวเราจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าฉุกคิดเป็นอย่างยิ่ง
สร้างความ ให้กับ ว่า เราได้
พอเราพูดถึงวิทยาศาสตร์เนี่ย เป็นการศึกษา เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ก็คือโลกของเราด้วย นะโลกของเรา น้ำ ทุกอย่างเลย นะฮะเพราะฉะนั้นการศึกษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นการศึกษาเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่รอบตัวเรา อาจารย์ก็ไปที่สหรัฐอเมริกา เขาประกาศโครงการอันนี้ขึ้นมาก็สมัครเข้าไปจะได้ใช้ความรู้มาสอนนิสิตนักศึกษาในประเทศไทยของเรา เขาเห็นหน้าเราเขาบอกคนไทยใช่ไหมผมบอกใช่ครับ เขาก็ถามต่อ นี่ คงจะเข้าใจนะเขาจำเป็นจะต้องสัมภาษณ์ชาวอเมริกันก่อนถ้าเผื่อมีคนที่ทำได้ เขาก็เสียใจกับเราแล้วเขาก็เริ่มสัมภาษณ์ชาวอเมริกันโอ้โหแต่ละคนเคยสร้างยานอวกาศไปลงดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์กันแล้วนะฮะแต่ไม่สำเร็จสักคนเดียว ทุกครั้งมันตกลงไปแล้วก็พังคนอื่นก็ ทำไม่สำเร็จทำแล้วพังทุกครั้งใช้ไม่ได้เหลืออยู่คนเดียวเขาเลยเชิญให้ผมเข้าไปอยู่ในโครงการอวกาศขององค์การนาซา เขาให้ห้องแลบห้องใหญ่เบ้อเร่อเลยเราสามารถที่จะเอาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ได้ไม่อั้นเลยนะครับงบประมาณเขาทุ่มเทให้กับเรา
ประวัติของดร. อาจองค์ทำเอาน้องๆสามเณรทั้ง9รูป
พยายามให้เราสร้างให้สำเร็จ ก็พยายามแล้วพยายาม
นิ่งสงบตั้งใจฟังเป็นอย่างมาก
1 ปีเต็มๆเรามาคิดแบบคนไทยนะคนไทยเนี่ยเราคิดคนละอย่าง นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ทำตามนั้นละไม่ไปนั่งวิจัยอยู่ในห้องแลบแต่ปีนขึ้นไปอยู่บนภูเขาในรัฐแคลิฟอร์เนียอยู่ตามลำพังนะครับนั่งสมาธิครับ สวดมนต์นั่งสมาธิ4 คืน 5 วันเต็มๆเสร็จแล้วอยู่ๆอ๋อ รู้แล้วรู้แล้วเราจะสร้างมันยังไงอยู่ๆคำตอบมันแวบเข้ามา พอเรานั่งสมาธิจิตของเราสงบนิ่งความรู้ปัญญาเริ่มเกิดขึ้นกลับไปที่ห้องแลบแล้วก็ไป ทดลองสร้างดู พอสร้างเสร็จส่งให้องค์การนาซาเขาทดสอบ เขาก็ทดสอบในห้องแลบ มันลงไป นะฮะแล้วก็จอดเรียบร้อยในคอมพิวเตอร์นะครับ บนดาวอังคารไม่มีปัญหาอะไร โอ้เขาดีใจกันใหญ่เลย เสร็จแล้วนักวิทยาศาสตร์ขององค์การนาซาเขาก็ตัดสินใจให้มันเริ่มลงไปสู่พื้นดินของดาวอังคาร ตอนนี้ก็เริ่มล่อนลงแล้วลงไปสู่พื้นดินของดาวอังคารสองลำนะครับ และในที่สุด
เมื่อเปิดโอกาสให้ซักถาม
มันก็ไปจอด
เหล่าสามเณรก็ยกมือถามด้วยความใคร่รู้
ร้อย ครั้งแรก
วิธีที่โยมอาจารย์ใช้ให้มันลงได้อย่าง มัน
คือยานอวกาศเนี่ยมันมีจรวด3ตัวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมันลงไปมันก็พ่นจรวดลงไป พอพ่นจรวดลงไปเนี่ยนะครับ มันก็เลยช้าลงช้าลง ยิ่งใกล้พื้นดินเท่าไหร่ เขาก็ให้มันช้าลงเท่านั้น
โยมอาจารย์ครับเราจะ ทำยังไงกับก้อนหินที่อยู่บนดาวอังคารแล้วเราจะไปทำยังไงที่จะสร้างเป็นที่อยู่อาศัยอะครับ
คือจริงๆมันมีก้อนหินเยอะ แล้วก็ก้อนหินเหล่านี้ เขาเจอเขาคือเราสำรวจแล้วมันเหมือนกับก้อนหินที่อยู่บนโลกของเรา นะฮะงั้นถ้าเผื่อเราจะไปอยู่กันจริงๆเราก็แค่ เอาก้อนหินนะฮะออกไปสักนิดหนึ่งทำเป็นรั้วทำเป็นอะไรขึ้นมาได้ แล้วเราก็สร้างเรือนกระจกตอนแรกๆต้องมีเรือนกระจกครับเพื่อเก็บออกซิเจนไว้ นะฮะแต่มันไม่มีปัญหาอะไรนอกนั้นก็เป็นทรายคล้ายๆกับทะเลทรายของเราครับ นี่ครับพื้นดินของดาวอังคารลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นทรายแล้วก็ก้อนหินแล้วเราก้อนหินมานะครับเครื่อง ยานอวกาศไวกิ้งเนี่ยมันมีแขนลงไปตักเอาหินมาแล้วเราก็มาสำรวจปรากฏว่าเหมือนกับหินบนโลกของเราทุกอย่างเหมือนกับโลกของเรา
เพราะอะไรอัลเบิร์ต
เอาละอัลเบิร์ตไอน์
ไอน์สไตน์
เป็นชาวเยอรมัน
จึงยกย่องให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของนักวิทยาศาสตร์
เรียนหนังสือไม่เก่ง เข้ามหาวิทยาลัยยังไม่ได้เลย
มาฟังอดีตด็อกเตอร์จากองค์การนาซาผู้นี้เล่าให้ฟังกันดีกว่าครับ
แต่เสร็จแล้วพออายุมากขึ้นหน่อย เขาเริ่มรู้อะไรต่ออะไรด้วยตัวเขาเองกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่เขาบอกว่าความรู้เกิดขึ้นจากการหยั่งรู้ด้วยตนเองนะครับและนี่เป็นคำพูดของเขานะครับการหยั่งรู้ไม่ได้มาจากความตั้งใจหรือมาจากขั้นตอนของการศึกษา แต่มาจากใจเมื่อเขาเข้าไปในใจของเขาเนี่ยอยู่ๆเขารู้ นะฮะ ถ้าเผื่อพวกเราทุกคนนะฮะถ้าเผื่อสามเณร ฝึกจิตใจให้สงบให้นิ่ง เข้าไปในจิตใจของตัวเองให้ได้ มันจะเกิดการหยั่งรู้เราจะเริ่มรู้อะไรต่ออะไรด้วยตัวของเราเอง นักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกไอน์สไตน์คนนี้ นะ เขาประกาศเลยถึงกับโลกทั้งโลก ว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาของนักวิทยาศาสตร์ เอาละ
ความสุขที่ทุกคนปรารถนาอยู่ที่ไหน
พวกเรา จะต้องเข้าใจว่า
คำตอบของหลายคน
ที่เราปรารถนา
อาจอยู่ที่นิทานเรื่องนี้ครับ
มันอยู่ที่ไหนมีผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังหาอะไรสักอย่างใต้เสาไฟฟ้าท่ามกลางความมืดกลางดึกยายทำเข็มเย็บผ้าตกหล่นหายไปช่วยยายหาหน่อยนะครับสักครู่หนึ่งหนุ่มคนหนึ่งก็มาถามคุณยายคุณยายครับคุณยายทำเข็มเย็บผ้าตกหล่นตรงไหนถ้าเกิดเรารู้ว่ามันตกหล่นตรงไหนเราจะได้ไปหาตรงจุดนั้นก่อน คุณยายก็ตอบบอกเมื่อกี้เนี่ยยายกำลังเย็บผ้าอยู่ในห้องของยายและยายก็ทำเข็มเย็บผ้าตกหล่นหายไปแต่ห้องของยายมันมืดยายมองไม่เห็นตรงนี้มีแสงสว่างยายก็เห็นชัดตรงนี้ก็ยายก็มาหาตรงนี้แหละอะไรกัน ทำเข็มเย็บผ้าตกหล่นในห้องแล้วมาหาตรงนี้มันจะหาได้ยังไงคุณยายกลับไปที่ห้องของคุณยายเธอไปหาตรงนั้นเมื่อทำเข็มเย็บผ้าตกหล่นในห้องก็ต้องไปหาในห้อง นะครับเอาละแล้วพวกเขาก็วิ่งหนีกันไปเรากำลังแสวงหาความสุขทุกคนแสวงหาความสุขอยู่ นะฮะแล้วเรามัวแต่ไปหาที่นู่นหาที่นี่หาอะไรอะไรทั่วไปหมดแล้วมันก็ไม่เจอ เมื่อเราเคยมีความสุขและความสุขมันหายไปจากตรงไหนครับ หายไปจากใจถูกต้องเลยครับนะฮะเมื่อหายไปจากใจ เราก็ต้องกลับไปหาในใจครับ
ตลอดการถวายความรู้ให้แก่เหล่าสามเณรปลูกปัญญาธรรมเต็มไปด้วยนิทานมากมายหลากหลายเรื่องที่สอดแทรกคติธรรมที่ทำให้สามเณรทั้ง9เพลิดเพลินและมีสมาธิ
ได้สอนเรื่องวิทยาศาสตร์กับธรรมะครับ อาจารย์สอนธรรมะเสร็จแล้วก็มาเปรียบเทียบกับวิทยาศาสตร์ครับ ได้เรียนรู้ว่าวิทยาศาสตร์เป็นยังไงธรรมะเป็นยังไงสามารถเอามาเข้ากันได้ยังไงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นครับ ก็ถ้าเกิดไม่มีธรรมะ วิทยาศาสตร์ก็จะไม่มีเหตุผล ถ้าเกิดไม่มีวิทยาศาสตร์ธรรมะก็จะไม่มีเหตุผล พูดง่ายๆขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
คือวัตถุประสงค์ ก็คือพยายามให้สามเณรได้รับทราบเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ และก็ธรรมะควบคู่กันไป เราจะเห็นได้ว่า ท่านทั้งหลาย สนใจมากมีคำถามเยอะแยะอยากจะถามนู่นถามนี่อยากจะ คืออยากจะรู้อะไรต่ออะไรเพิ่มเติมมากมายทีเดียว นะครับโดยเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์ นะฮะดีใจ ที่โครงการอย่างนี้เกิดขึ้น เพราะว่า ในการที่เราจะปลูกฝังคุณธรรมเนี่ยต้องเริ่มต้นตั้งแต่เล็ก
ติดตามรับชมในไฮไลท์จากโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 2 ได้ทุกวัน ทาง True Vision ช่อง 60 และช่อง True Vision HD 120 หรือชมผ่านแอปพลิเคชันโดยพิมพ์ True ปลูกปัญญา .com เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ฟรี หรือชมผ่านเว็บไซต์ www.trueplookpanya.com/truelittlemonk วันพรุ่งนี้กลับมาชมไฮไลท์สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 2 ได้ใหม่ วันนี้สวัสดีครับ